ไงครับ
ครับช่วงนี้ช่องจอมเองเนี่ยด่านพรมแดนช่องจอมเองเนี่ยมีการส่งออกสินค้าเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากครับในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับมูลค่าการส่งออกเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปี หรือนับแต่เปิดด่านมาก็ได้ที่มูลค่าเกิน 1,100 ล้านนะครับโดยมากก็เป็นสินค้า เป็นสุกรมีชีวิตเป็นหลักครับเนื่องจากว่าตอนนี้ส่งไปทางกัมพูชาแล้วก็เวียดนามจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นสินค้าพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องดื่มนมอาหารแช่แข็งแม้แต่น้ำแข็งเองก็ยังต้องส่งไปนะฮะคนกัมพูชาก็ใช้เครื่องอุปโภคบริโภคจากไทยจำนวนมากส่วนสินค้านำเข้านะฮะหลักๆก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับและหน้ามะม่วงเมื่อปลายปีที่แล้วยังมีมะม่วงอยู่ ตอนนี้มันสำปะหลังก็จะมีประมาณถึงเดือนมีนาคมครับก็จะเริ่มซาลงไปนะครับการนำเข้าในช่วงเดือนเมษาพฤษภาก็จะเบาๆลงไปครับแต่ส่งออกจะหนัก จะแน่นเหมือนกันทุกเดือน
มูลค่าประมาณเท่าไหร่ฮะท่าน
นำเข้าประมาณ600ล้านครับปีที่แล้วแล้วก็ส่งออกเดือนที่แล้วนะ600ล้าน ส่งออกเดือนที่แล้ว 1,140 ล้านครับสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ดูจากแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังคงสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้สุกรมีชีวิตที่ส่งออกไปนะฮะค่อนข้างเยอะแล้วก็นำมาจากหลายที่ทั่วประเทศแล้วไม่ได้นำมาเฉพาะในเขตภาคอีสานของเราเท่านั้นฮะนำมาจากราชบุรีนำมาจากพิษณุโลกมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศ
ครับนอกจากภาพรวมเรื่องของการส่งออกสินค้า
ครับ
บรรยากาศเรื่องของการมาท่องเที่ยวที่นี่ฮะท่าน
คนมาท่องเที่ยวที่นี่ก็ยังเป็นคนมาซื้อของเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นชาวบ้านที่ผ่านเข้าออกนะครับ ยัง ไม่ถือว่าเยอะมากนอกจากว่าจะเดินทางไปเที่ยวทางเสียมเรียบซึ่งเป็นระยะไกลแต่ที่เข้าออกทุกวันก็คือเป็นประชาชนที่อยู่บริเวณนี้นะครับไปมาหาสู่กันนะครับ
ท่านบอกนะครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
-19 มีผลกระทบกับที่นี่ไหม
ครับ ก็คงยังไม่เห็นผลกระทบที่ชัดเจนครับชาวบ้านก็ยังสามารถเดินทางได้อยู่นะครับอาจจะด้วยเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเรื่องนี้ยังไม่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ผมเชื่อว่านับ จากวันนี้ไปนะฮะเริ่มที่มีสถานการณ์ที่คนไทยกลับมาจากต่างประเทศน่าจะเริ่มมีการป้องกันมากขึ้นเพราะทางรัฐบาลเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็เตรียมความพร้อมมากขึ้นนะครับชาวบ้านก็น่าจะตระหนักรู้เรื่องนี้มากขึ้นระมัดระวังตัวเองมากขึ้นครับ
ครับนี่เป็นบรรยากาศการตรวจคัดกรอง ประชาชนที่เดินทางเข้าออกนะครับที่บริเวณด่านถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยมีทางเจ้าหน้าที่ จากกรมควบคุมโรคนะฮะ มาตรวจวัดไข้แล้วก็ให้บริการเจลล้างมือสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าออก ผ่าน ด่านชายแดนช่องจอม นะครับ ทุกคนต้องผ่านการตรวจ วัดไข้ก่อนนะครับ ว่าอุณหภูมิต้องไม่สูงกว่า 37.5 แล้วก็ต้องมีการล้างเจล ครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศ